นี่ chef Monica นำเสนอเค้กขอนไม้นะคะ วันนี้ก็มาตีช็อกโกแลตนะคะกับน้ำตาลค่ะ ไข่ไก่5ฟองนะคะไข่ขาว5ฟองค่ะ แยกกันนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไอซิ่งนะคะ แล้วก็ใส่ cream of tartar นะคะ แล้วก็ใส่ ช็อกโกแลตนะคะ หรือโกโก้ผงค่ะ 15 กรัมเท่านั้นนะคะแล้วก็แป้งเค้กค่ะ 15 กรัมค่ะตีส่วนผสมขึ้นยอดฟูนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปอบ180 องศา 52 นาทีค่ะ เค้กนำออกจากเตาอบนะคะ เราก็จะทำการม้วนเลยค่ะ เพื่อที่จะนำร่องนะคะ การเป็นรูปขอนไม้นะคะ ม้วนจากแนว ทรงยาวนะคะ นี่ค่ะจะได้ลักษณะนี้ เราก็นำไป แช่ตู้ไว้นะคะ ประมาณ6ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ เพื่อให้เป็นลักษณะขอนไม้เซ็ตตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปการทำไส้ค่ะ เทวิปปิ้งครีมให้ตั้งยอดนะ น้ำตาลไอซิ่งค่ะ 60 กรัมวิปปิ้งครีมอยู่ที่ 250 ml นะคะ ไม่มีเครื่องก็ตีด้วยมือนะคะใช้แส้ ตีทีๆค่ะให้ตั้งยอดค่ะ ส่วนของมัคคาโพนชีสนะคะเราก็ตีแล้วพักใส่ตู้เย็นไว้ ตีไปเรื่อยๆนะคะ ความถี่ต้องได้นะคะ วิปปิ้งครีมต้องเย็นค่ะ เพิ่มความหอมด้วยกลิ่นวานิลานะคะประมาณ1ช้อนชาค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะให้ตั้งยอดเลยค่ะ ของน้ำตาลเราก็ทยอยใส่นะคะ จะมีความหนืดขึ้นแล้ว แบ่งใส่เป็น 2-3 รอบนะคะแล้วก็ตี ให้ส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อครีมนะมีความนวลเนียนแล้วค่ะ เราก็นำมาผสมกับครีมชีสเลยค่ะ ใช้ได้ทุกยี่ห้อเลยนะคะ ก็จะนำส่วนผสมนะคะครีมชีสนะคะ แล้วก็ส่วนของวิปปิ้งครีมค่ะ ค่อยๆนำมาผสมกันนะคะ แบ่งออกเป็น 2-3 ครั้งนะคะ ตะล่อมใส่กันคนด้วยความเบามือค่ะ ส่วนผสมเริ่มเข้ากันดีแล้วนะก็นำมาผสมกันเรื่อยๆเลยค่ะ คนด้วยความเบามือนะคะตะล่อมไปเรื่อยๆ ส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ เราก็เซตตัวไว้ประมาณ5นาทีค่ะ เราก็นำมาทาบนตัวขนมปังที่เราอบนะคะ เราก็นำไปแช่พอเซตตัวสักพักนะคะเราก็มาทาไส้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทาไส้เลยนะคะ แล้วเราก็จะทำการม้วนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วนของไส้เราก็นำลงไปปาดเลยนะคะ จะเหลือพื้นที่สำหรับการม้วนนิดหน่อยนะคะ จะแบ่งส่วนการปาดประมาณ 2-3 ส่วนนะคะ เนื้อที่เหลือเราก็เก็บไว้ค่ะ ทำครั้งต่อไปได้เลย ส่วนของเนื้อเค้กเราก็จะปาดนะคะ ประมาณนี้ค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แล้วเราก็จะทำการม้วนค่ะ ขออภัยนะคะ มือยังไม่ว่างเดี๋ยวเรามาดูผลสำเร็จกันนะคะ มาทำการโรนะคะ หรือม้วนค่ะ อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะคะกล้องไม่มีขาค่ะ ก็จะ skill เดียวกันกับการทำซูชิเลยนะคะ นี่ค่ะ ม้วนประมาณ สัก1รอบครึ่งถึง2รอบเลยนะคะ เราจะเหลือพื้นที่ข้างล่างไว้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ตัวเค้กหน้าตาแบบนี้ค่ะ เราก็เซตเอาไว้นะคะ ประมาณ 6-8 ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำส่วนที่ฉาบทาข้างนอกค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำ เปลือกนะคะสำหรับฉาบทาส่วนข้างนอกค่ะ ตกแต่งนะ เดี๋ยวเราจะโรยด้วยผลไม้รวมค่ะ ใช้ช็อกโกแลตก้อนนะคะ ประมาณ 150-200 กรัม เดี๋ยวนำมาละลายกับวิปปิ้งครีม warm วิปปิ้งครีมให้เรียบร้อยค่ะ แล้วนำช็อกโกแลตลงไปละลาย ใส่โกโก้ผง 20 กรัมค่ะ เสร็จแล้วนำมาคนกัน ให้เป็นเนื้อเดียวกัน คนละลายให้ข้นๆนะคะ เป็นตัวกานาชค่ะ กลางไฟทำให้เป็นก้อนก็ละลายในน้ำร้อนก็ได้นะคะ อีกหนึ่งเทคนิคดีๆค่ะ ตีส่วนของวิปปิ้งครีมค่ะ ให้ขึ้นฟองนะคะ เราก็จะนำส่วนของกานาชหรือเนื้อช็อกโกแลตนะคะลงมาใส่ค่ะ เพื่อเป็นตัว หุ้มนะคะ เป็นรูปขอนไม้ค่ะ ใส่น้ำตาลไอซิ่งเข้าไปนะคะ ตีให้เกิดฟองฟูค่ะ น้ำตาล 50 กรัม ส่วนของวิปปิ้งครีมตั้งยอดได้ที่แล้วนะคะ เราก็นำส่วนของกานาชนะคะ หรือช็อกโกแลตที่เราตุ๋นเอาไว้มาผสมกันเลยค่ะ นำกานาชใส่ตะแกรงกรองให้ละเอียดและลองส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วเราค่อยๆละลายทีละนิดนะคะ ให้เป็นเนื้อเดียวกัน ปาดเป็นเนื้อครีมแล้วเราก็พักไว้ค่ะ ให้อยู่ในความเย็นนะมาดูเนื้อในของส่วนของเค้กขอนไม้เมื่อคืนนี้นะคะ ที่เราปล่อยเซตตัวไว้คืนหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าเนื้อครีมนะมีการเซตตัวแล้วค่ะ
อย่าควงดัน
เราก็มาแต่งกันเลยค่ะ เราก็ตัดส่วนของเนื้อนะคะ นี่ค่ะ จะเซตตัวแล้ว นำไปเรียงนะคะ เพื่อที่จะ ตกแต่งค่ะ
ไม่ตัดกุ้งไม่นะ
แล้วเราก็มาวางในลักษณะเป็นขอนไม้แบบนี้ค่ะ ส่วนของเนื้อครีมนะคะ ลงไปปาดบนขอนไม้เลยค่ะ ใครมีเหล้ามีอะไรเราก็ทาได้เลยนะคะ จะเป็นคอนโทรลหรือว่าจะเป็นบรั่นดีหรือจะเป็นเหล้ากลิ่นส้มนะคะ นำมาปาดนะคะทำเป็นรูปขอนไม้ค่ะ แล้วก็ตกแต่งรูปร่างนะคะ ตัดครีมทั่วแล้วเราก็มาตกแต่งทำลายเลยค่ะ
อันนี้เราไม่ใช้
เสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งลายนะ แล้วก็นำไปแช่ให้เซ็ตตัวอีกครั้งค่ะ แล้วเราก็จะมาทำการตกแต่งนะคะ เมื่อตัวช็อกโกแลตเซ็ตได้ที่แล้วเราก็มาตกแต่งเลยนะคะ เป็นผลไม้สดผลไม้แห้งได้เลยนะคะ ตกแต่ง ให้ดูน่ารับประทานค่ะ เราก็จะโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ โรสแมรี่เป็นไทม์ออริกาโน่หรืออย่างอื่นก็ได้ค่ะ ตกแต่งให้ดู น่ารับประทานขึ้น ส่วนของผลไม้อบแห้งมันก็จะยืดอายุนะคะ การจัดเก็บได้นานขึ้นค่ะ อีกเทคนิคดีๆนะคะ นี่เป็นแคนเบอรี่แห้งค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ กับเค้กขอนไม้ค่ะ เวลาเราจะเสิร์ฟเราก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไอเดียดีๆ by chef Monica นะคะ ขอสูตรขออะไรติดตามได้ที่ลิงก์นะคะ หรือ inbox มาได้ที่เพจเลยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะ ผลงานต่อไปจะเป็นอะไรติดตามชมได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ